สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศอีกวันของการแห่งานนะคะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ คลิปนี้อยู่ที่บ้านกระทุ่มนะคะ เช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็หลังจากที่เราแห่พานาคนะคะ เข้ามาวัดก่อน แล้วก็ส่งพระคุณเจ้านะคะ ฉันภัตตาหารเพลก่อนนะคะ ตอนนี้ฉันภัตตาหารเพลอยู่ควานช้างแล้วก็พักเหมือนกันนะคะ นุ่นพลายสน ดูท่านั่งกินของเขานะคะ ปาด แซ่บบ่ คุณรัก หมูก็กินมาสุดทางเหมือนกันนะคะ วันนี้ หมูอิ่มยัง ยังกินอยู่บ่ โอ้โห ดู เด็ดอร่อยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โห เคี้ยวยุบยับยุบยับเลย โน่น อิ่มยัง ปาด มีลูกน้องคอยบริการนะคะ เดินตาม เอา คว่ำอีกเด้อ เมื่อกี้คว่ำไปแล้วถ้วยหนึ่ง โน่น แล้วลูกพี่ก็มากินต่อลูกน้องนะคะ อะไร
มันเอาแมงกันซ่อนไว้อยู่กัน ก็เรากินเลย
ไหน มีการซ่อนแมง แมงอันนั้นนะ แมงจีซอนไว้นะคะ เพราะว่าพี่เตยนี่กินแมงไม่ได้ เป็นคนแพ้ แพ้แมลง ไปตักไหมวะ นี่ช่วงระหว่างการรอพระคุณเจ้านะคะ ฉันภัตตาหารเพลนะคะ โอ้โห ดู ด้านนู้นก็คือพลายก้านกล้วยนะคะ บริการวัยรุ่นถ่ายภาพอยู่นะคะ อันนั้นก็เอ็มร้อยนะคะ เอ็มร้อย กับพีรวิทย์นะคะ ควานวิทย์นะคะ นู่น ของเขาจะมีเสื้อทีมนาคนะคะ ใส่นะคะ ควาน ส่วนของเราก็คือ แต่งชุดของเรามาเต็มองค์ทรงเครื่องเลยนะคะ ไก่สอนยังกินอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะชิมเหมือนกันนะคะนี่ วันนี้เมนูเที่ยงก็เนี่ยค่ะ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่กับแมงจีซอน นู่นหมูแบนนะคะ แกล้งพี่เต้ย พี่เต้ยก็ตั้งใจว่าจะกินต่อนะ แต่เผอิญไปเจอแมงจีซอนก่อน กินไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แพ้แมลง อ้าว ภาพทำไมเบลออย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอสักพักเราจะได้แห่ต่อนะคะ หลังจากที่พักทานข้าวทานปลากันแล้วนะคะ ตอนนี้หลังจากที่พักกันได้สักพักแล้วนะคะ ทั้งพระคุณเจ้า ทั้งนาค ทั้งช้าง ควานช้างนะคะ รองท้องกันแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะได้เวลานะคะ รับพ่อนาคออกแห่นะคะ ไปที่วัดอีกนะคะ พี่แซมเราก็มาแล้วนะคะ ต้องมาขึ้นกับรถแห่นะคะ แล้วก็จะได้เริ่มขบวนไปต่ออีกนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งขบวนใหม่นะคะตั้งขบวนใหม่นะคะ โอ้ควานหมูแบนของเราคือไม่ยอมลงนะคะ ไปแบบยาวๆเลยโอ้ อันนี้ก็ขบวนจะได้เดินแบบยาวๆเกินนะคะไม่ต้องรอนะคะ ตอนนี้คือเราน่าจะเดินไม่ทันนะคะ โอ้
ฮัลโหล ประชาสัมพันธ์เด้อไม่เอาบางโพนผู้พยตาเนี่ยเริ่มกันแล้วอาลังรถตัวสั้นบัดลังรถตัวสั้นจำรำบิดวัด
เออ
อาลังรถสันเดอร์บัดลังรถ
ระยะทางสงสัยน่าจะไกลนะคะเพราะว่าเขาจะให้นางรำเนี่ยขึ้นรถก่อน
ประชาสัมพันธ์ติดมานองบัดมันไม่เอาบางโพนลังรถ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคอยเติ้ลลูกอุปชาบัด
เออ นางรำก็บอกว่าให้นาคไปก่อนเลยนะไม่ต้องรอนะคะ ดนตรีจังหวะสนุกมากเลยนะ
การรถล้างรถฟัง
หลายๆคนก็จะหารถขึ้นนะคะ ตอนนี้ <laughs> ส่วนเราก็จะเดินไปเรื่อยๆกับช้างนะคะ อ๋อจากนี้ไป2 โลเกือบ3 กิโลนะคะ ถ้ามา2 โล 3 โลจริงก็คือไม่ไกลเท่าไหร่นะคะแต่ก็พอสมควร
บารถของบารถเลื่อนๆเรื่องรถ
อ่ะพี่ขวัญเราทำไมมาไม่ได้แล้ว ใกล้ถึงเวลาบวชแล้วใช่ไหม เพราะว่าใกล้ถึงเวลาบวชแล้วนะคะทีนี้ ทำเวลาแบบนี้ดีแล้วใช่ไหม พี่แบนมาไม่ได้ครับพี่แบนกับพี่ขวัญมาไม่ได้ โดนลุมแล้ว เอ้า โอ้โหสปีดเลยทีนี้เราต้องก้าวยาวๆนะคะ โอ้โหมาแล้วอ่ะ เอ้า <laughs> ถึงกับต้องวิ่งหนีเอ้า
ตะกวนเลี้ยงเตตะบงเตบงบรึง
โอ้โหดูควาน
บางความจังเพียง
หมูเรายังสู้อยู่นะคะยังสู้
บางอาเตไตร
ดูจัดทรง
เต ទៅប្រទេសត្រីដល់ច្រើគ្រាច្រើបងមកទេបឌៀនបងធ្វើឲ្យបងគីគី
แหมถูกใจ
បង អើយ
อันนี้เราก็จะเดินแบบยาวๆนะคะแบบนี้เราชอบค่ะเพราะว่าจะได้ถึงเร็ว
โอละนอ นอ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 ไม่โอนเลยจะได้บางเอ่ย
นางรำก็คือรำช้าไม่ได้นะคะเพราะว่า
ได้
จะถึงเวลานัดพระอุปชาแล้วนะคะ
ได้ปี
นัดพระอุปชาไว้
บาง
บ่าย 2 โมงนะคะ
บาง
เห็นบอกว่าเดินจาก
สะอาดได้กระมง
จุดสตาร์ทนี่ไปวัดนู้นประมาณ
โอ้จะ
2 กิโลถึง3 กิโลนะคะ
อีดำ เฮ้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  โอ้บ้าผมไม่อยู่ตรงนี้ เฮ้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 
โอ้ โชว์ขาที่5อีกแล้วค่ะพี่ขวัญ โอ้ทำธุระไปด้วยค่ะทำเวลา จอดไม่ได้นะคะตอนนี้ <laughs> เดินไปทำธุระไปด้วย
โอ้ละนอ
โอ้โห เราเนี่ยสิคะจะก้าวไม่ทันช้างนะตอนนี้ เพราะว่าเพิ่ง ทานผัดหมี่ไปเมื่อกี้ เพราะว่าช้างเขาก้าวยาวนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมนะคะ เนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้แล้วก็เข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็จะไม่มีงานแห่นะคะ ช่วงเข้าพรรษานี้ ก็จะเก็บบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะ กับการแห่งานนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านกระทุ่มนะคะ วันที่ 9 กรกฎานะคะ ช้างเขาก็จะชอบเดินแบบนี้นะคะ ไม่ต้องมีนางรำมา ขวางทางด้านหน้านะคะ ก็ เดินไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพลายเอ็มร้อยแซมสันแล้วก็ขวัญเมืองนะคะ การกล้วยอยู่ด้านหลังนะคะ ยังโชว์อยู่ยังมาไม่ได้ โอ้โหดู ต้องยอมรับว่าหมูของเราสู้มากนะคะวันนี้ เป็นควานจนเสร็จงานเลยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ